เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ ลือหึงกันเลยทีเดียวไทยลีกจ่อคืนสนามเดือนหน้าส่วนบอลถ้วยอาจจะยกเลิกไปก็เป็นได้ มีกระแสข่าวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะผมเตรียมกลับมาจัดการแข่งขันไทยลีกกันอีกครั้งในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ส่วนฟุตบอลถ้วยสองรายการในประเทศอาจจะมีการพิจารณาว่าจะแข่งขันกันต่อไปหรือไม่ หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นวางโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกกลับมาแข่งขันวันที่ สิบสอง กันยายนนี้แต่กลับเจอปัญหาที่ทาง True Vision เจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่ยื่นคัดค้านและก็แจ้งปัญหาเข้ามาพร้อมกับยืนยันมาว่าต้องการให้ลีกไทยเตะจบภายในเดือนตุลาคมนี้ตามที่สัญญาระบุไว้ในสัญญาโดยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นมีนัดพูดคุยกับตัวแทนจาก True Vision ในวันศุกร์นี้นะฮะเพื่อหาข้อสรุปของฟุตบอลลีกไทยว่าจะเดินหน้าไปที่ทางไหนกันแน่นะฮะ ล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสามจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งเบื้องต้นได้วางกำหนดเอาไว้ประมาณสามวันคือวันที่ สิบสอง สิงหาคม สิบห้า สิงหาคม และ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมโดยจะแข่งขันกันสามวันต่อหนึ่งนัด และจะมีช่วงที่พักเบรกให้โปรแกรม FIFA Day อีกต่างหากครับ ขณะที่ในศึกไทยลีกสองอาจจะไม่ต้องหยุดพักเบรก FIFA Day เนื่องจากมีจำนวนทีมมากกว่าทำให้ระยะเวลาการแข่งขันนานกว่าซึ่งกำหนดการนัดสุดท้ายจะปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้หรือหากเกินจากนั้นก็จะกินเวลาไม่กี่สัปดาห์นะฮะและในศึกไทยลีกสามจะมีจำนวนสโมสรน้อยกว่าจะจบฤดูกาลก่อนเพื่อนเลยส่วนฟุตบอลถ้วยในประเทศทั้ง เอฟ เอ คัพและก็ลีกคัพนั้นจะมีการพิจารณากันอีกครั้งว่าจะยกเลิกหรือไม่ เป็นว่างานนี้นะผมก็มีข่าวแว่วๆมาว่าทางไทยลีกนั้นจะเปิดลีกในช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้แต่ว่าน่าเสียดายที่ลีกรองนะผมอาจจะมีการยุบไปก็เป็นได้นะฮะเอาเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันอีกทีเพื่อความแน่ใจนะครับผมเพื่อความชัวร์กันอีกครั้งว่าจะเป็นยังไงต่อไปศึกไทยลีกครั้งนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สามแข้งช้างศึกตัวจริงเจลีกทีมอุ้มถล่มยับเยิน โดยกันนี้สามนักเตะช้างศึกในเจลีกต่างลงสนามเป็นตัวจริงโดยธีราทรนำมารินอสคืนฟอร์มสุดโหดนะฮะถล่มโยโกฮาม่า เอฟ ซี ยับเยินไป สี่ต่อศูนย์ ส่วนด้านคอนซาเลซัปโปโรนั้นของชนาธิปพลาดท่าโดนโตเกียวตีเสมอท้ายเกมนัดหน้าเจอุ้มจะได้ดวลกันขณะที่ธีรศิลป์นำทัพอาชิมิสึก็ได้แค่เจ้านะฮะและเพิ่งได้แต้มแรกหลังจากผ่านไปหกเกมนั่นเอง โดยงานนี้ทางฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรนั้นพลาดชัยอย่างน่าเสียดายในการเล่นในบ้านนัดแรกของฤดูกาลนี้ศึกเจลีก สองพันยี่สิบ เปิดบ้านเสมอกับ เอฟ ซี โตเกียวไป หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ผ่านมานะฮะโดยเกมที่หกของซีซั่นคอนซะส่งเจ้าเจลงตัวจริง ขณะที่เจ้าตองนั้นก็นั่งเป็นตัวสำรองเจ้าบ้านได้ก่อนจากไดกิซึงะช่วงทดเวลาครึ่งแรกจากนั้นชนาธิปโดนเปลี่ยนออกนาทีเจ็ดสิบเก้านะฮะที่โตเกียวฮึดตีเสมอนาทีที่แปดสิบแปดจากเซอิมูโรยะจบเกมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งคอนซะเสมอสามเกมติดต่อกันมีเก้าแต้มเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับโยโกฮาม่าเอฟซีนะฮะแชมป์เก่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่แพ้สองนัดหลังสุดกลับมาทำผลงานดุดันกันอีกครั้ง หลังเล่นในนิสสันสเตเดียมถล่มโยโกฮาม่าเอฟซียับเยินไปสี่ต่อศูนย์จากมาโกสจูเนียร์นาทีที่ห้าสิบหกเคตะเอนโดนาทีที่หกสิบห้าและก็เอดิก้าจูนิโอนาทีที่เจ็ดสิบสองอีกลูกคู่แข่งทำเข้าประตูตนเองตั้งแต่นาทีที่สามสิบเอ็ดซึ่งเจ้าอุ้มนะฮะลงตัวจริงให้กับมารินอสและจบเกมนัดนี้มีเพิ่มเป็นเจ็ดแต้มซึ่งเกมต่อไปมารินอสจะบุกเยือนคอนซาโดเรซัปโปโรในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนี้เป็นศึกสายเลือดนักเตะไทยนั่นเอง ส่วนคู่สุดท้ายนั้นก็จะเป็นคู่ของซากันโตสึเสมอกับชิมิสึเอสเพาไปหนึ่งต่อหนึ่งโดยงานนี้ชิมิสึเอสเพาต้นสังกัดของธีรศิลป์แดงดายังหาชัยชนะไม่เจอบุกเยือนซากันโตสึที่เอกิมาเอะเรียลเอสเตทสเตเดียมแม้ว่าชิมิสึจะออกนำไปก่อนจากคารินยอสนาทีที่สิบเก้านะผมแต่ก็โดนตามตีเสมอในนาทีที่สามสิบห้าจากริกิฮาราคาวะจบเกมเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งโดยเจ้ามุ้ยลงตัวจริงแต่โดนเปลี่ยนออกหลังไปเล่นหนึ่งชั่วโมงแล้วซึ่งชิมิสึก็มีแต้มแรกแต่ก็มีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นยังอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนน นี่ก็เป็นการพูดเหมารวมนะผมสามแข้งช้างศึกตัวจริงเจลีกลงนะผมแล้วก็ซัดกันไม่เลี้ยงนะฮะซึ่งเจ้าอุ้มก็ลงตัวจริงเจ้าเจก็ลงตัวจริงและเจ้ามุ้ยก็ลงตัวจริงในนัดนี้นะครับถือว่าแต่ละคนนั้นก็ทำเต็มที่ที่สุดเลยนะฮะ เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เดือดเต็มพิกัดทวงเงินสโมสร สองพัน เพื่อนำไปเรียนต่อ โดยงานนี้นะผมทางสยากราฟิกนะฮะที่รับงานด้านกราฟิกดีไซน์ออกมาโพสต์ข้อความตำหนิการจ่ายเงินของสมาคมฟุตบอลในลีกสูงสุดของฟิลิปปินส์อย่าง Global เอฟ ซี ที่ล่าช้ามาถึงเจ็ดเดือนและเป็นวงเงินที่ไม่ได้สูงมากนักอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เปโซหรือ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บาทโดยทางฝ่ายสยากราฟิกได้อ้างมาว่ามีการตกลงในการทำงานกันตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลแล้ว ซึ่งงานที่ได้รับก็เป็นการติดต่อให้ออกแบบกราฟิกนะฮะเปิดตัวผู้เล่นต่างชาติสามรายประกอบไปด้วยจอห์นโคฟี่โจเซ่วีราเลลและก็เรียวฟูจิอิส่วนงานดังกล่าวทางฝ่ายกราฟิกที่รับงานมาก็จัดการให้เป็นอย่างดีแต่เมื่องานดังกล่าวเสร็จสิ้นกลับยังไม่มีการจ่ายเงินเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมต้นปีนี่เองนะฮะ ทางด้านของซาย่าเจ้าของซาย่ากราฟิกได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าเขาต้องการให้ทุกฝ่ายเคารพในรายละเอียดซึ่งกันและกัน เพราะเงินที่เขารับจากสโมสรก็เพื่อนำเงินไปใช้ในการเป็นค่าเล่าเรียนนะฮะแต่เมื่องานเสร็จกลับไม่ได้ค่าตอบแทนมันอาจจะเป็นเรื่องตลกสำหรับการทวงเงิน สี่พัน เปโซแต่สำหรับคนที่ต้องใช้มันเป็นเรื่องสำคัญนะ มันก็เป็นเรื่องแปลกนะที่สโมสรสามารถว่าจ้างนักเตะแพงๆมาจากต่างประเทศได้แต่การจ่ายเงินให้เด็กในประเทศกลับตนีแบบไร้สาระทั้งที่มีการพูดคุยรายละเอียดงานกันดีหมดแล้ว โดยสำหรับสโมสรฟุตบอลโกบอล เอฟ ซี นะฮะ ปัจจุบันโลดแล่นบนลีกสูงสุดของทางฟิลิปปินส์เคยคว้ารองแชมป์ลีกในปี สองพันสิบเจ็ด ฤดูกาลที่ผ่านมาจบอันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนการแข่งขันกันเลยทีเดียวเอาละผมเป็นว่านะฮะทวงเงิน สี่พัน แบบนี้ประกาศออกสื่อขนาดนี้ผมว่างานนี้คงจะขี้แตกอย่างแน่นอนครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ไม่รู้ว่าเป็นเกี่ยวกับทางฝ่ายผู้จัดการทีมนะฮะหรือว่าผู้จัดการทางการเงินของทางสโมสรนะผมที่ผิดพลาดแบบนี้ไปนะฮะก็เป็นที่น่าเสียใจจริงๆครับโดนแฉวิจารณ์ครับแบบนี้ปวดตับกันเลยทีเดียว เราจะข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เมืองเลยจับมือท่าเรือหวังได้นักเตะยกระดับปูไทยลีกสอง โดยทางบิ๊กอัลเบิร์ตนะผมบอร์ดบริหารหนุ่มวัยเจ็ดปีของเมืองเลยยูไนเต็ดนั้นได้เผยข่าวดีกับแฟนบอลหลังจากที่สโมสรประกาศเป็นพันธมิตรกับยอดทีมในศึกไทยลีกอย่างการท่าเรือ เอฟ ซี ในการลุยศึก National League สองพันยี่สิบ หลังได้เข้าพูดคุยกับทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรเป็นที่เรียบร้อย ความเคลื่อนไหวของทางเมืองเลยยูไนเต็ดนั้นทีมในศึก National League ที่กำลังในช่วงของการเตรียมทีมลงการแข่งขันในศึก National League สองพันยี่สิบ ล่าสุดได้รับข่าวดีเมื่อสามารถตกลงจับมือกับพันธมิตรลูกหนังกับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ในศึกไทยลีกได้เป็นที่เรียบร้อยโดยในการร่วมมือการพัฒนาสโมสรให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยการส่งผู้เล่นมาช่วยทีมโดยทางบิ๊กอัลเบิร์ตนะครับชูชัยมิ่งภักดีบอร์ดบริหารเมืองเลยผู้อยู่เบื้องหลังในการปิดดีลในครั้งนี้ได้เผยมาว่าต้องขอขอบคุณคุณแป้งที่มอบโอกาสให้กับพวกเรา ในการเดินหน้าพัฒนาทีมให้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งความร่วมมือกันครั้งนี้ทางสโมสรการท่าเรือก็พร้อมส่งนักเตะในทีมชุดใหญ่และก็ดาวรุ่งมาช่วยทีมในการแข่งขัน National League ฤดูกาลนี้เพื่อจะเป็นการเพิ่มศักยภาพของทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น โดยทางบอร์ดบริหารหนุ่มไฟแรงได้เผยต่อมาว่าทำให้ปีนี้ทีมจึงได้วางเป้าหมายเอาไว้ที่การเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในไทยลีกสองเพราะด้านการแข่งขันที่เป็นระบบแชมเปี้ยนลีก ทีมค่อนข้างจะถนัดและก็รู้ว่าจะต้องเล่นอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนั่นเองสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ดนั้นจะเปิดตัวในการจับมือเป็นพันธมิตรกับการท่าเรืออย่างเป็นทางการในวันที่สองสิงหาคมนี้ภายในสนามแข่งขันของทีมจังหวัดเลยนั่นเองเอานะผมเป็นว่างานนี้ก็จับมือเป็นพันธมิตรกันเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บังวิทยาปัดข้อเสนอทีมไทยลีกพร้อมปักหลักช่วยสิงห์ในด่าน โดยงานนี้วิทยาหมัดลำกองกลางวัยเก่าของทีม เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ดนะฮะได้เผยตนเองปฏิเสธข้อเสนอจากทีมไทยลีกเพื่อกลับมาช่วยทัพสิงห์ในด่านสโมสรอาชีพแรกของตนเอง โดยเป็นนักเตะคนเดียวที่หลงเหลือจากชุดประวัติศาสตร์ไทยลีก สองพันแปด ณ เวลานี้คือ บังยา วิทยาหมัดลำ มิดฟิลด์ไดนาโมมากประสบการณ์ที่ลมพัดหวนกลับมาประจำการแดนกลางในถิ่นลาดกระบัง ห้าสิบสี่ อีกครั้งในปีนี้ โดยทางมิดฟิลด์จอมเก๋าวัย สิบห้า ปีคนนี้ได้กล่าวถึงการกลับมายังถิ่นเก่าไว้ว่าผมยอมรับมาว่ามีข้อเสนอเข้ามาจากทีมไทยลีกหนึ่งนะรวมถึงทีมไทยลีกสามที่ติดต่อมาเช่นกันก็อยากจะขอบคุณที่ให้ความสนใจในตัวผมแต่ผมซื้อบ้านอยู่แถวบางนาตราด ซึ่งใกล้กับทางทีมของ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ดจึงอยากจะอยู่ใกล้ครอบครัวมากกว่าที่สำคัญคือผมตั้งใจอยากจะกลับมารับใช้สโมสรแห่งนี้ซึ่งเป็นสโมสรอาชีพแรกของผมนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่อยากจะจากที่นี่ไป ทั้งนี้สถานการณ์ของทางสิงห์ในด่าน เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ดนะฮะในศึกฟุตบอลไทยลีกสองแข่งไปสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีเจ็ดคะแนนอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนทีสองล่าสุดสำหรับฟุตบอลไทยลีกสองจะเริ่มกลับมาทำการแข่งขันในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้และจะปิดฤดูกาลในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้านั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้วิทยาหมัดลำนะฮะกองกลางใบเก่าของทีม เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากร ก็กลับมาช่วยงานสิงห์ในด่านกันอีกครั้งนะฮะถือว่างานนี้ไปแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ลืมบุญคุณนั่นครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บ๊อบครั่งบอลไทยครับ